You are listening to C O J Podcast. This is a station of knowledge sharing.
ทำเรื่องกฎหมายให้เป็นเรื่องง่าย ฟังสบายให้เป็นเรื่องใกล้ตัว คุณกำลังรับฟัง COJ Around The World เปิดมุมมองทางกฎหมายแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และกฎหมายใหม่ๆที่น่าสนใจ
การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้ส่งผลต่อตลาดแรงงานทั่วโลก ทั้งผลทางตรงของโรคระบาดเอง และมาตรการควบคุมโรคที่รัฐบาลประเทศต่างๆกำหนดขึ้นมาอย่างเข้มงวด จากสถานการณ์ดังกล่าวจะเห็นได้ว่าทั้งนายจ้างและลูกจ้างในธุรกิจต่างๆ ของประเทศอุตสาหกรรมพัฒนาแล้ว และประเทศกำลังพัฒนา ต่างก็กำลังเผชิญกับหายนะระดับมหันตภัย สำหรับแรงงานในประเทศไทยก็ประสบปัญหาไม่ต่างกันมาตรการปิดเมือง การระงับกิจกรรมการชุมนุม ปิดสถานบริการ ลดเวลาทำการของร้านค้า และมาตรการอื่นๆ ได้ส่งผลกระทบต่อกลุ่มแรงงาน ทั้งในและนอกระบบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมีแนวโน้มว่าอัตราการว่างงานในประเทศไทย อาจจะมีความรุนแรงกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านฉันทนาเจริญศักดิ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกาเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานของประเทศ กับมาตรการทางกฎหมาย ที่จะช่วยคลายความกังวลให้กับใครหลายๆคน ที่อาจจะกลายเป็นคนตกงานแบบไม่ทันตั้งตัว และจะมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรให้รอดในสภาวะการปัจจุบัน
สวัสดีท่านผู้รับฟัง ซี โอ เจ Podcast ทุกท่านค่ะโอ้สำหรับหัวข้อวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างฮอตฮิตมากในช่วงสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะเรากำลังจะมาพูดกันว่าตกงานไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวอย่างไรให้รอด แค่ชื่อหัวข้อก็น่าสนใจแล้วนะคะ เรามาช่วยกันว่าเราจะรอดในวิกฤตแบบนี้อย่างไรนะคะ ก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้ฟังแบบนี้ค่ะว่า พอพูดถึงการตกงาน โดยเฉพาะเราพูดถึงในยุคสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็มีหลายคนอาจจะบอก เอ๊ะ ตกงานเนี่ยเขาเลิกจ้างเลยหรือเปล่าจริงๆคำว่าตกงานในยุคโควิด สิบเก้า ก่อนนะคะ เพราะเราพูดกันถึงในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองอย่างก่อน นั่นก็คือหนึ่งการตกงานแบบถาวร คำว่าถาวรคือเราถูกเลิกจ้างไปเลย อย่างเงี้ยตกงานแบบถาวรไม่ได้กลับไปเป็นลูกจ้างของนายจ้างเดิมอีกแล้ว กับตกงานอีกรูปแบบหนึ่งในปัจจุบันที่เกิดขึ้นในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถ้าเราพูดกันแบบภาษาง่ายๆก็คือการตกงานชั่วคราวนั่นก็คือรัฐสั่งให้นายจ้างปิดกิจการ หรือนายจ้างได้รับผลกระทบจนไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้นะคะ ดังนั้นจะขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ฟังว่าการตกงานชั่วคราว กับการตกงานแบบถาวรที่เรียกว่าการเลิกจ้างเนี่ยจะแตกต่างกันในแง่ของข้อกฎหมาย และแตกต่างกันในแง่ของการที่เราจะได้รับสิทธิประโยชน์จากภาครัฐนะคะ ที่รัฐดูแลให้กับเรา ถ้าพูดถึงเรามาพูดถึงการตกงานแบบที่เรียกว่าชั่วคราวก่อน การตกงานชั่วคราวในยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็คงเป็นกรณีที่รัฐเนี่ยสั่งปิดกิจการ ขออนุญาตแยกแบบนี้นะคะ ในยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีกรณีที่หนึ่ง รัฐสั่งปิดกิจการ คือกิจการของนายจ้างที่เราทำงานอยู่เนี่ย รัฐบอกเปิดไม่ได้เลย เพราะถ้าเปิดแล้วจะส่งผลกระทบกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือที่เราเรียกกันว่าโควิด สิบเก้า กรณีที่รัฐสั่งปิดกิจการถามว่าเป็นความผิดของนายจ้างไหมก็ไม่ใช่เป็นความผิดของเราที่เป็นลูกจ้างไหมก็คงไม่ใช่ แล้วถามว่าอ้าวแล้วเราไม่ได้รายได้เราไม่ได้ทำงานไม่ได้ค่าจ้างแล้วใครจะรับผิดชอบให้กับเราเมื่อไม่ใช่ความผิดของนายจ้างในกรณีที่รัฐสั่งปิดกิจการเราไม่ได้ทำงานเราก็จะไม่ได้รับค่าจ้างจากนายจ้าง แต่ท่านไม่ต้องตกใจค่ะ ท่านจะไปได้รับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมแต่มีเงื่อนไขนะคะเราต้องจะต้องมาพิจารณาก่อนว่าตัวเราเนี่ยเข้าเงื่อนไขตามที่กฎหมายประกันสังคมกำหนดหรือไม่ ถามว่ากฎหมายประกันสังคมจะช่วยอะไรเรา กฎหมายประกันสังคมมีการออกกฎกระทรวงที่เกี่ยวกับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน อันเนื่องมาจากมีเหตุสุดวิสัยก็คือเหตุโควิด สิบเก้า นี่แหละ ประกันสังคมบอกว่าท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมแต่ท่านจะต้องเข้าเงื่อนไขอยู่สามข้อนั่นก็คือประกันที่หนึ่งท่านเป็นลูกจ้างผู้ประกันตนที่ภายในระยะเวลาสิบห้าเดือนเนี่ยท่านจ่ายเงินมาแล้วอย่างน้อยหกเดือนถ้าท่านผ่านเงื่อนไขข้อที่หนึ่งไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองก็คือกิจการของนายจ้างไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ใช่ไหมหรือท่านไม่สามารถไปทำงานได้เลยกรณีรัฐสั่งปิดก็เป็นกรณีที่นายจ้างไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ท่านก็ไปทำงานไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เงื่อนไขข้อที่สามค่ะ นายจ้างไม่ได้จ่ายค่าจ้างให้กับท่านในระหว่างเวลานั้น แน่นอนค่ะพอรัฐสั่งปิดกิจการนายจ้างไม่ได้ทำงานก็ไม่มีเงินจ่ายให้เราส่วนใหญ่ลูกจ้างผู้ประกันตนก็จะเข้าเงื่อนไขทั้งสามข้อ ท่านก็สามารถไปยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานอันเนื่องมาจากเพราะมีเหตุสุดวิสัยเนี่ยนะคะที่ได้พูดให้ท่านฟังที่เราเรียกว่าเป็นการตกงานชั่วคราว ประกันสังคมก็จะตรวจสอบสิทธิ์ของท่านว่าเข้าเงื่อนไขตามกฎหมายไหมแล้วก็จะจ่ายเงินให้ตามสิทธิ์ที่ท่านได้ยินกันในข่าวทุกวันนี้ก็คือในอัตราร้อยละหกสิบสองเป็นระยะเวลาเก้าสิบวันหรือสามเดือนนั่นเองนะคะนั่นก็หมายความว่ารัฐสั่งปิดท่านไม่ได้ค่าจ้างจากนายจ้างแต่ท่านจะได้เงินนะคะที่เรียกว่าประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคม ก็มีคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าผมส่งเงินยังไม่ครบล่ะครับเพราะผมเพิ่งเข้ามาทำงานรัฐสั่งให้หยุดผมไม่ได้จากประกันสังคมเพราะไม่สามารถที่จะส่งเงินครบได้นะคะแบบนี้ท่านก็จะได้รับมาตรการเยียวยาจากรัฐนั่นก็คือ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลาสามเดือนที่รัฐออกมาช่วยเหลือ แสดงว่าในยุคสถานการณ์โควิดถ้าท่านไม่มีรายได้ชั่วคราวก็คือไม่ได้รับค่าจ้างเพราะไม่ได้ทำงานเราจะมีช่องทางอยู่สามช่องทางค่ะหนึ่งนายจ้างจ่ายไหมถ้านายจ้างจ่ายท่านได้จากนายจ้างท่านจะไม่ได้จากประกันสังคมเพราะถือยังมีค่าจ้างอยู่ประการที่สองถ้านายจ้างไม่จ่ายท่านก็จะไปได้จากประกันสังคมถ้าเข้าเงื่อนไขตามที่กฎหมายประกันสังคมกำหนด แต่ถ้าท่านไม่เข้าเงื่อนไขไม่ต้องตกใจค่ะท่านก็จะได้รับการเยียวยาจากมาตรการของภาครัฐ ห้าพัน บาทนี่คือในส่วนที่เรื่องเกี่ยวกับค่าจ้างในกรณีที่ตกงานชั่วคราวแล้วทำให้เราเนี่ยขาดรายได้นะคะทีนี้ท่านก็บอกว่าเอาละถ้าผมอยู่ในกรณีแรกเป็นกรณีที่รัฐปิดกิจการชั่วคราว ผมก็จะได้รับสิทธิ์ตามที่ได้กล่าวไปแล้วแต่ถ้าปรากฏว่ากิจการของผมรัฐไม่ได้ปิดกิจการชั่วคราวแต่เป็นกรณีที่ได้รับผลกระทบ ไม่ใช่ประเภทที่รัฐสั่งปิดละแต่ลูกค้าไม่มาเพราะลูกค้ากลัวโควิด สิบเก้า นอกจากลูกค้าไม่มาเพราะกลัวโควิด สิบเก้า แล้วบางครั้งเนี่ยกิจการเปิดอยู่ก็จริงรายได้ลดลงก็จริงแต่ผมต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเพราะผมไปต่างประเทศมา แบบนี้ในระหว่างที่ผมกักตัวสิบสี่วันหรือเฝ้าระวังสิบสี่วันใครจะจ่ายเงินเพราะนายจ้างบอกว่าผมไปต่างประเทศเองนายจ้างไม่จ่ายให้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะในประเภทที่สองกรณีที่กิจการใดได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จนทำให้ไม่สามารถดำเนินกิจการได้ลูกจ้างไม่สามารถทำงานได้ตามปกติและไม่มีเงินหรือรายได้ที่จ่ายให้แก่ลูกจ้างในระหว่างนั้นก็ถือว่ามีเหตุสุดวิสัยที่จะได้รับจากประกันสังคมเช่นเดียวกันนะคะนั่นหมายความว่าเรามีกระบวนการในการช่วยเหลือเยียวยาท่านที่ตกงานเป็นการชั่วคราว นั่นก็คือเราก็ต้องแบ่งก่อนว่ารัฐปิดกิจการทั้งหมดไหมหรือว่ากรณีของเรารัฐไม่ได้สั่งปิดแต่เป็นกรณีที่เราได้รับผลกระทบนะคะทีนี้ในประเด็นต่อไปที่เราจะคุยกัน ถ้าสมมติว่านายจ้างบอกว่าเอาละผมเนี่ยเป็นกรณีที่รัฐไม่ได้สั่งให้ปิด แต่ผมให้ลูกจ้างทำงานห้าวันจ่าย สามหมื่น ตอนนี้ผมตกลงกับลูกจ้างแล้วผมจะให้ลูกจ้างทำงานแค่สามวัน แล้วก็จ่ายให้ สองหมื่น ตกลงกันได้แบบนี้แสดงว่าเราก็ทำงานไม่เต็มตามระยะเวลาที่เคยทำเงินค่าจ้างเราลดลงซึ่งลูกจ้างตกลงยินยอมด้วยสามารถทำได้ในกรณีแบบนี้รายได้ในส่วนที่ขาดเราจะไปขอประกันสังคมได้ไหม ก็อย่างที่ได้กราบเรียนท่านผู้ฟังไปค่ะว่าประกันสังคมเนี่ยจะต้องเข้าเงื่อนไขทั้งสามข้อซะก่อนนั่นก็คือหนึ่งเราจ่ายเงินสมทบครบตามเงื่อนไขที่ประกันสังคมกำหนดสองคือนายจ้างไม่สามารถดำเนินกิจการได้ และประการที่สามต้องเป็นกรณีที่นายจ้างไม่ได้จ่ายค่าจ้างคือไม่ได้ให้เราทำงานแล้วก็ไม่จ่ายค่าจ้างกรณีที่ยังทำงานอยู่วันเว้นวันนะคะเพียงแต่ค่าจ้างลดลงก็จะไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ประกันสังคมกำหนดถ้าแบบนี้เราก็จะไม่ได้จากประกันสังคมแต่จะได้เงินจากนายจ้างในส่วนที่เราไปตกลงลดนั่นเอง ก็มีคำถามต่อไปว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยมาลดเงินผม แล้วผมผ่อนบ้านอยู่ผมผ่อนรถอยู่ถ้าแบบนี้ผมจะไปหารายได้ทางอื่นมาทดแทนรายได้ส่วนที่ขาดได้หรือไม่ ก็มีนายจ้างหลายคนบอกเอ๊ะคุณยังเป็นลูกจ้างของผมอยู่จะไปทำงานที่อื่นไม่ได้นะแม้ผมจะลดวันเวลาทำงานลดค่าจ้างก็ต้องเรียนท่านค่ะว่าในกรณีแบบนี้วันที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงานให้เช่นท่านให้เขาหยุดวันอังคารกับวันพฤหัสลูกจ้างก็ยังสามารถที่จะหาทางรอดนะคะนั่นก็คือไปทำงานเป็นลูกจ้างของนายจ้างอื่นหรือไปทำงานอาชีพอิสระของตัวเองเพื่อหาเงินทดแทนรายได้ที่ยังขาดไปได้ ดังนั้นการที่เราจะอยู่รอดนะคะในช่วงยุคโควิด สิบเก้า เราก็ต้องรู้ถึงสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเราต้องช่วยเหลือตัวเองโดยการเราอาจจะต้องหารายได้เพิ่มและนอกจากนี้เดี๋ยวเราจะต้องรู้ถึงช่องทางในการเข้าถึงสิทธิที่เราจะได้รับการเยียวยาความเดือดร้อนในยุคโควิด สิบเก้า นะคะดังนั้นในส่วนที่พูดไปนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการตกงานเป็นการชั่วคราว ทีนี้มาพูดต่อไปว่าแล้วถ้าตกงานถาวร คำว่าตกงานถาวรก็คือนายจ้างเลิกจ้างล่ะ นายจ้างจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนายจ้างบอกทำต่อไปไม่ได้ละจะต้องเลิกจ้างคุณตัวลูกจ้างเองก็บอกว่าผมก็ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหน ถ้านายจ้างเลิกจ้างผมนายจ้างก็ต้องจ่ายเงินตามกฎหมายให้ผมดังนั้นเราก็ต้องต้องมาคุยกันว่าในกรณีแบบนี้ค่ะ นายจ้างจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ลูกจ้างเองจะได้รับสิทธิอย่างไร ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเลิกจ้างเราก็ต้องมาดูว่าถ้านายจ้างเลิกจ้างเพราะดำเนินกิจการต่อไปไม่ได้ในยุคโควิด สิบเก้า ก็เป็นผลเนื่องมาจากลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิด ถ้าเลิกจ้างโดยไม่ได้ลูกจ้างลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิดนะคะนายจ้างก็จะต้องมาดูว่าเรามีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องจ่ายเงินใดให้กับลูกจ้างบ้างภายหลังเลิกจ้างซึ่งเงินตัวแรกขออนุญาตพูดถึงกิจการเอกชนซึ่งเป็นกิจการส่วนใหญ่นะคะในเงินตัวแรกที่นายจ้างจะต้องเตรียมค่ะถ้าเราจะเลิกจ้างโดยลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิดนั่นคือหนึ่งค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้ามีหลักการง่ายๆถ้านายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างในทันที โดยลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิดและไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้า นายจ้างจะต้องจ่ายเงินนะคะเท่ากับค่าจ้าง ถ้าลูกจ้างยังคงทำงานอยู่จนถึงวันที่มีผลตามที่กฎหมายกำหนด กฎหมายบอกว่าถ้าท่านจะเลิกจ้างใครเขาไม่ได้ทำผิดและสัญญาไม่มีกำหนดระยะเวลากันไว้จะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง ถ้าเราไม่บอกกล่าวหรือบอกกล่าวไม่ครบเราจะต้องจ่ายเงินเท่ากับค่าจ้างนะคะถ้าเกิดลูกจ้างยังคงทำงานอยู่จนถึงวันที่มีผลที่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด นั่นคือเงินตัวแรกซึ่งอยู่ในกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในมาตรา สิบเจ็ด จะจ่ายเท่าไหร่และจ่ายเมื่อไหร่อยู่ในมาตรา สิบเจ็ดทับหนึ่ง ที่นำเรียนชื่อกฎหมายและเลขมาตราท่านเผื่อท่านจะได้ไปศึกษาต่อยอดนะคะเรามีระยะเวลากันจำกัดเท่านั้นเองในการที่เราจะมาพูดในเรื่องที่เกี่ยวกับการตกงานสำหรับเงินตัวที่สองที่นายจ้างจะต้องรับผิดชอบหรือมีหน้าที่ต้องจ่ายตามกฎหมายคือค่าชดเชย ค่าชดเชยจะอยู่ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด ท่านอยากรู้ว่าท่านต้องจ่ายเท่าไหร่ ค่าชดเชยจะขึ้นอยู่กับอายุงานและค่าจ้างอัตราสุดท้ายซึ่งปัจจุบันมีอยู่ทั้งหมดหกเลทหรือหกอัตรา ยกตัวอย่างเช่นลูกจ้างทำงานติดต่อกันครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันไม่ถึงหนึ่งปีนายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้ายสามสิบวันหรือหนึ่งเดือนนะคะกฎหมายก็จะมีเลทของเขาหรือถ้าเกิดลูกจ้างทำงานติดต่อกันเกินกว่าสิบปีแต่ไม่ถึงยี่สิบปีก็จะได้สามร้อยวันหรือเท่ากับค่าจ้างสิบเดือน ถ้าทำงานยี่สิบปีขึ้นไปนะคะก็จะได้สี่ร้อยวันซึ่งเป็นกรณีที่กฎหมายแก้ไขใหม่มีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองในเรื่องของยี่สิบปีขึ้นไปได้สี่ร้อยวันนะคะนอกจากค่าชดเชยแล้วเนี่ยที่ท่านจะต้องดูท่านซึ่งเป็นนายจ้างจะเลิกจ้างก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะท่านเนี่ยค้างจ่ายหรือท่านไม่ได้จัดวันหยุดพักผ่อนประจำปีให้กับลูกจ้างหรือเปล่า เพราะกฎหมายบอกว่าในกรณีที่เลิกจ้างและลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิดท่านจะต้องจ่ายค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีตามส่วนในปีที่ถูกเลิกจ้างซึ่งอยู่ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในมาตรานะคะ หกสิบเจ็ด อยากให้ท่านไปดูศึกษาต่อยอดก็เลยบอกในเรื่องของเลขมาตราให้กับท่าน นอกจากนี้ค่ะค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีสะสมมีไหม ถ้าลูกจ้างยังไม่ได้ใช้วันหยุดพักผ่อนประจำปีในปีก่อนที่จะถูกเลิกจ้างและยังมีสิทธิ์อยู่ท่านก็ต้องจ่ายค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีสะสมให้ด้วย นอกจากนี้ท่านต้องตรวจสอบค่ะนายจ้างต้องดูว่ามีการเรียกเก็บเงินประกันการทำงานไว้หรือไม่ถ้าท่านเรียกเก็บเงินประกันการทำงานท่านก็ต้องเตรียมเพื่อที่จะคืนให้กับลูกจ้างภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่เลิกจ้างซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในมาตราสิบนั่นเองนะคะนอกจากตัวเงินแล้วมีอะไรอีกไหมที่ท่านจะต้องเตรียม ถ้าเป็นกรณีที่เป็นเอกสารท่านอาจจะต้องออกใบสำคัญแสดงการทำงานนะคะซึ่งกฎหมายกำหนดเลยเมื่อการจ้างงานสิ้นสุดลงนายจ้างมีหน้าที่ต้องออกใบสำคัญแสดงการทำงานให้กับลูกจ้างโดยใบสำคัญแสดงการทำงานต้องระบุอยู่สองอย่าง หนึ่ง ลูกจ้างทำงานมานานเท่าไหร่และสองงานที่ทำนั้นมีลักษณะอย่างไรซึ่งเป็นสิทธิของลูกจ้างที่อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่นายจ้างจะต้องพิจารณานอกจากนี้อย่าลืมนะคะนายจ้างจะต้องแจ้งไปยังสำนักงานประกันสังคม เพื่อแจ้งว่าได้เลิกจ้างลูกจ้างแล้วโดยลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิดเพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยสามารถไปยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเพราะเหตุที่ถูกเลิกจ้างโดยไม่ได้กระทำความผิดจากสำนักงานประกันสังคมได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่อยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังเพื่อให้ไม่ว่าท่านจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างท่านจะได้เตรียมตัวนะคะนอกจากนี้ถ้าพูดถึง ในเรื่องของช่องทางการได้รับสิทธิ์ ท่านอาจจะต้องดูแยกอย่างนี้ค่ะถ้าเงินตัวใดเป็นเงินที่อยู่ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เช่นค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าชดเชยค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีสะสมค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีตามส่วนในปีที่ถูกเลิกจ้างเงินประกันพวกนี้นะคะท่านสามารถดำเนินการได้อยู่สองช่องทางนั่นก็คือหนึ่ง ไปยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานพนักงานตรวจแรงงานจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐสังกัดกระทรวงแรงงานนะคะซึ่งจะมีอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะท่านสามารถไปพบพนักงานตรวจแรงงานเพื่อไปยื่นคำร้องขอรับสิทธิ์ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะคะพนักงานตรวจแรงงานออกคำสั่งอย่างไรแล้วท่านไม่พอใจท่านสามารถนำคดีมาสู่ศาลแรงงานได้ หรือช่องทางที่สองช่องทางที่สองค่ะท่านมาฟ้องศาลแรงงานในศาลที่มีเขตอำนาจนะคะทีนี้หลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะศาลแรงงานอยู่ที่ไหนบ้างก็ขออนุญาตกราบเรียนประชาสัมพันธ์ท่านค่ะว่าในประเทศไทยมีศาลแรงงานอยู่ทั้งหมดสิบศาลทั่วประเทศคือหนึ่งศาลแรงงานกลางสองศาลแรงงานภาคหนึ่ง นะคะจนกระทั่งไปถึงศาลแรงงานภาคเก้ารวมแล้วมีสิบศาล ก็มีท่านถามว่าแล้วเราจะติดต่อศาลแรงงานได้อย่างไรจะรู้ได้อย่างไรว่าศาลแรงงานใดเนี่ยมีเขตอำนาจพื้นที่ใดหรือเราจะไปปรึกษาที่ศาลแรงงานเกี่ยวกับข้อกฎหมายแรงงานหรือขอรับความช่วยเหลือได้อย่างไรก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านค่ะว่าปัจจุบันนี้ศาลแรงงานได้มีการทำสื่อประชาสัมพันธ์ที่ระบุถึงเขตอำนาจหมายเลขโทรศัพท์นะคะรวมถึงเว็บไซต์และ คิว อาร์ Code ของศาลแรงงานทั่วประเทศ ถามต่อไปว่าแล้วสื่อนี้อยู่ที่ใดนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของศาลแรงงานทั่วประเทศ รวมถึงเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งกระจายไปยังกลุ่มเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างนะคะ หรือแม้กระทั่งแรงงานต่างด้าว แรงงานนอกระบบ ศาลแรงงานเราก็ช่วยเหลือดูแล ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านอยากจะติดต่อศาลแรงงานท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้ค่ะแล้วท่านก็คีย์ค้นหาคำศาลแรงงานกลางหรือศาลแรงงานภาคเจ็ดศาลแรงงานภาคแปดภาคสองได้ทุกศาลเมื่อเปิดเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะจะมีหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ คิว อาร์ Code และที่อยู่รวมทั้งเขตอำนาจของศาลแรงงานทั่วประเทศค่ะนอกจากนี้ขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้ฟังว่าศาลแรงงานมีศูนย์ให้คำปรึกษาที่ชื่อคลินิกศาลแรงงานร่วมใจวิถีใหม่นะคะสู้ภัยโควิดค่ะเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนวันนี้เราคงมีเวลาเพียงเล็กน้อยหวังว่าท่านจะได้ประโยชน์บ้างนะคะตามสมควรหากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านศาลแรงงานหรือปัญหาทางด้านแรงงานอยากจะให้ศาลแรงงานช่วยเหลือดูแลนะคะศาลยุติธรรมโดยศาลแรงงานทั่วประเทศยินดีให้บริการท่าน ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ตามเอกสารที่ปรากฏอยู่ที่เว็บไซต์ของศาลแรงงานได้ตลอดเวลาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นอกจากทางเลือกทางรอดที่เราจะรอดจากการตกงานนะคะ ท่านก็คงจะพอทราบถึงสิทธิประโยชน์ไปบ้างแล้ว แต่สุดท้ายแล้วค่ะในสถานการณ์โควิดไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างแม้กระทั่งผู้ที่ทำหน้าที่ตัดสินคดีคือศาลแรงงานเราก็จะต้องร่วมมือและช่วยเหลือกันเพื่อให้ทุกอย่างผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องแรงงานไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะเดินผ่านพ้นวิกฤตนี้ศาลยุติธรรมโดยศาลแรงงานทั่วประเทศขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไป COJ Around the World จะพาทุกท่านไปเกาะติดกระแสคดี เกาะกระแสโลกในเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast Station of Knowledge Sharing ได้ที่เว็บไซต์ กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลยุติธรรม ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ พี อาร์ ดี ดอท ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชันต่างๆที่คุณสะดวก หรือใช้อยู่แล้วได้เลยค่ะ